ค่ะ 1 พฤษภาคมนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวแรงงานค่ะเป็นวันแรงงานด้วยนะคะขอพาไปดูกิจกรรมดีๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่จัดขึ้นให้กับพี่น้องชาวแรงงานนะคะ โดยโคลิเซียมยะลาค่ะ ได้ร่วมกับโรงพยาบาลสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลานะคะ จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติเพื่อพี่น้องประชาชน เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดยะลาค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไป รวมถึงพี่น้องชาวแรงงาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของลูกจ้าง ผู้ใช้แรงงาน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และหน่วยงานรัฐ ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ โดยงานนี้นะคะ คุณพรพิมล มั่นฤทัยผู้บริหารศูนย์การค้าโคลิเซียมยะลา ได้ร่วมกับกลุ่มงานอาชีวเวชกรรม กลุ่มงานสาธารณสุขนะคะขออภัยค่ะ กลุ่มงานสุขศึกษา กลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลยะลา สำนักงานแรงงานจังหวัดยะลาจัดกิจกรรมอาชีพในฝันวันแรงงาน 2568 ขึ้น ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้น 2 โซน B หน้าอำเภอยิ้ม มีการให้บริการต่างๆ มากมายค่ะ เช่นบริการให้ประชาชนสมัครงานผ่านแพลตฟอร์ม การสาธิตการฝึกอาชีพ เครื่องดื่ม สมุนไพร การตรวจสุขภาพฟรี เช่น การตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ความดัน คัดกรองเบาหวานต่างๆ การแสดงจาก To be Number One กิจกรรมตัดผมฟรี กิจกรรมบนเวที ร้องเพลงขวัญใจแรงงาน รวมทั้งดูหนังวันแรงงาน 80 บาททุกที่นั่งอีกด้วยค่ะ ในส่วนของสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลา คุณอาคมคุ้มหมู่ หัวหน้าสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลาก็กล่าวนะคะว่า ทางสำนักงานแรงงานยะลาค่ะ ได้รับความร่วมมือจากทางโคลิเซียม เป็นอย่างดี ทั้งการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมภายในห้าง และกิจกรรมอื่น ๆ อีกหลายโครงการด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะด้านการต่อต้านยาเสพติด ซึ่งทางโคลิเซียมก็ถือว่าเป็นเครือข่ายที่สำคัญในการพัฒนากำลังแรงงานของจังหวัดยะลาต่อไป